คุณสิริกมล พงษ์พัว เกษตรกรต้นแบบผู้น้อมนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า เปลี่ยนแปลงชีวิตเกษตรกรในกลุ่มบ้านไร่ห่มรัก บนความท้าทายของภาคการเกษตรไทยในปัจจุบัน
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสิริกมล พงษ์พัวนะคะ อยู่ที่ตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชื่อบ้านไร่ภูมิรัก ประวัติความเป็นมาก็ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็สามสิบกว่าปีก็ทำเกษตรได้มาตั้งแต่พ่อแม่แล้วก็มารับช่วงทำเรื่องเกษตรต่อแต่ว่าเราเกษตรของรุ่นพ่อรุ่นแม่เราจะทำเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวเช่นปลูกอ้อยหรือว่าปลูกมันสำปะหลังก็ทำอย่างเดียวไปเลยแล้วต่อมาเนี่ยเรามาเรามารับสืบทอดต่อเนี่ยเรามองเห็นปัญหาว่าการทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยมันเป็นการที่เราไม่สามารถที่จะต่อรองกับพ่อค้าได้เราไม่สามารถที่จะหาช่องทางในการขายที่มันดีกว่านี้ก็เลยปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาใช้ในการเป็นเกษตรผสมผสานก่อนนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มกันขึ้นมานะคะโดยมีทางราชการเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะคะแนะนำก็คือตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชื่อบ้านไร่ห่มรักนะคะก็มีการ เลี้ยงเป็ดนะคะในชุมชนเนี่ยสมาชิกก็จะมีการเลี้ยงเป็ดมีสมาชิกทั้งหมดยี่สิบห้าคนนะคะตอนนี้ของกลุ่มบ้านไร่ห่มรักนะคะมียี่สิบห้าคนก็จะแบ่งกันทำงานก็คือคนที่มีบริบทในเรื่องการเลี้ยงเป็ดก็จะให้เลี้ยงเป็ดไปพอเลี้ยงเป็ดได้เนี่ยก็จะเอามาทำเป็นไข่เค็มแต่ว่าการเลี้ยงการขายไข่เค็มนะมันก็จะขายด้วยได้แบบเป็นเป็นเป็นแบบขายได้อย่างเดียวคือยังไม่มีการต่อยอดจนเราทางกลุ่มเราเนี่ยได้มาเข้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะของแล้วก็มีทางปศุสัตว์มาแนะนำในเรื่องของการทำ วี อาร์ ไอ โอ นะคะมาช่วยแนะนำแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของไข่เค็มเราเนี่ยเพื่อเป็นการต่อยอดนะคะเป็นการต่อยอดที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีการเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะคะเช่นมีการทำไข่เค็มที่แบบไข่เค็มสมุนไพรไข่เค็มพอกใบเตยนะคะเราก็ทำขายอย่างเงี้ยจนก็ มีรายได้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะแต่ว่าในในโอกาสต่อมาเนี่ยทางปศุสัตว์เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการต่อยอดอีกอย่างเช่นการทำหมี่กรอบ การทำน้ำพริกเผาไข่เค็มโดยใช้ไข่เค็มเนี่ย มามาต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์เหล่านี้อย่างเช่นหมี่กรอบเนี่ยเราใช้ไข่แดงของไข่เค็มที่เวลาเราต้มไข่เนี่ยไข่มันจะแตกแต่เราเราไม่อยากจะให้ไข่ที่แตกนั้นสูญเสียมูลค่าไปเราก็จะใช้ไข่แดงของไข่เค็มเนี่ยเอามาใช้ในการทำหมี่กรอบคือใช้ไข่แดงไปปั่นไปเอาไปเคี่ยวกับน้ำหมี่กรอบเนี่ยเราก็เอามาเอามีเอาหมี่กรอบที่ที่ของเราเนี่ยเอาไปเข้าไปคลุกเคล้าจนทำให้เป็นหมี่กรอบไข่เค็มแล้วก็น้ำพริกเผาที่มาต่อยอดก็คือใช้ไข่แดงของไข่เค็มเช่นกันนะคะเอามาเอามาผสมรวมกับน้ำพริกเผา มันจะมีรสชาติของไข่เค็มในน้ำพริกนั่นแหละมันจะมีความหอมแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามาก และเมื่อทางกลุ่มเนี่ยมีผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วเราเราทำให้เรากลับมามองนะคะถึงรายรับรายจ่ายรายได้ของเราที่ทำให้กลุ่มที่กลุ่มได้นะคะก็คือ เราจะมีการแบ่ง จัดสรรกำไรให้กับสมาชิกมีการปันผลมีการถือหุ้นนี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของกลุ่มเลยนะคะแล้วก็ความสำเร็จที่เราเห็นชัดเจนก็คือสมาชิกกลุ่มเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเนื่องจากการที่เรามารวมกลุ่มกันเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะมีรายได้เพิ่มแล้วในครัวเรือนนะคะก็คือได้จากการที่เรามาทำไข่เค็มเนี่ยมาทำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราจะมีวิธีการก็คือเวลามาทำเนี่ยเราก็ เราจะทำกันเป็นชั่วโมงเพราะว่าเราไม่ได้จ้างเป็นรายวันแต่ว่าในกลุ่มของเราเนี่ยจะทำกันเป็นชั่วโมงคนที่มีเวลาเยอะมาทำก็จะได้ได้ได้ค่าตอบแทนมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นถือว่าเป็นรายได้แล้วก็เป็นความสำเร็จของกลุ่มนะคะที่ทำให้สมาชิกของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นการที่ทำให้คนในกลุ่มของเราเนี่ยมีความรักความสามัคคีกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะช่วยเหลือโอบอ้อมอารีช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการแบ่งปันเอื้ออาทรทุกอย่างในเรื่องของการที่เรามารวมกันตรงนี้เรารู้เลยว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรแล้วเราช่วยเหลือกันได้อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของกลุ่มอีก ข้อหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้กลุ่มบ้านไร่ห่มรักเนี่ยยืนหยัดแล้วก็อยู่มาถึงตอนนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะคะปีที่สี่แล้วที่เราทำเนี่ยนะคะอันนี้เป็นเป็นความสำเร็จแล้วก็ความภาคภูมิใจแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตอนนี้ขออย.ขอมาตรฐานนะคะจากสาธารณสุขจังหวัดนะคะได้เรียบร้อยแล้วได้เลขมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นในเรื่องของอย.ก็คือเลขทะเบียนของการทำไข่เค็มที่ต้มสุกแล้วคือพร้อมรับประทานแล้วก็ไข่เค็มที่สำหรับไว้ทอดดาวนะคะมีสองผลิตภัณฑ์ที่เราขออย.ไปนะคะแล้วก็กำลังกำลังจะขอดาวนะคะในปีนี้เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยขอเป็นสินค้าโอท็อปเรียบร้อยจดทะเบียนขึ้นทะเบียนโอท็อปเรียบร้อยแล้วนะคะกับพัฒนาชุมชนของอำเภอนะคะกำลังจะขอคัดสรรดาวในปี สองพันหกสิบหก นี้แหละค่ะแล้วก็คาดว่าไข่เค็มของเรานะน่าจะห้าดาวไม่พลาดนะคะไม่พลาดแน่นอนอันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของกลุ่มอีกช่องทางหนึ่งนะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะ บ้านไร่ห่มรักนะจะมีเพจจะมีเพจ Facebook นะคะชื่อว่าเพจบ้านไร่ห่มรักนะคะถ้าท่านใดที่เล่นโซเชียลอยู่เนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะกดหาพิมพ์เข้าไปได้เลยว่าบ้านไร่ห่มรักก็จะขึ้นได้เลยแล้วถ้าจะมาตรงไหนก็ปักหมุดมาได้เลยนะคะมาที่บ้านไร่ห่มรักได้เลยนี่แค่หนึ่งช่องทางช่องทางที่สองการสื่อสารก็คือทางโทรศัพท์ก็คือทางกลุ่มเนี่ยมีมีโทรศัพท์สามารถติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ และอันนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านไร่ห่มรักนะคะ ก็คือไข่เค็มอันนี้เป็นแพคเกจจิ้งใหม่นะคะอันนี้เป็นกล่องหูหิ้วมีหูหิ้วแล้วก็จะมีบรรจุไข่ไว้ในนี้นะคะนี้บรรจุทั้งหมดเจ็ดฟองในราคาหกสิบเก้าบาทค่ะเป็นของขวัญของฝากได้เป็นอย่างดีนะคะอันนี้การต่อยอดก็คือเอามาทำหมี่กรอบเราจะใช้ไข่แดงที่เราต้มแล้วมันแตกแบบนี้นะคะเราจะใช้ไข่แดงตรงนี้เอามาเป็นส่วนผสมของการทำหมี่กรอบก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้นะคะเป็นทำหมี่กรอบแล้วก็หมี่กรอบแบบจะมีรสพริกแล้วก็รสหวานรสพริกเนี่ยทำขึ้นมาใหม่วิธีการทำก็คือเราใช้เคี่ยวปกตินี่เลยแต่ว่าเราจะมีพริกเป็นส่วนผสมรสชาติก็จะมีการมีความเผ็ดปลายลิ้นนิดๆรับประกันว่าที่ไหนยังไม่มีทำมีที่นี่ที่เดียวนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งไอ้อีกชนิดนึงก็คือเป็นเป็นน้ำพริกเผาอันนี้นะคะเราก็จะใช้ไข่แดงอันนี้เหมือนกันนะคะที่เอามาเป็นส่วนผสมในน้ำพริกเผามันจะเกิดความหอมแล้วก็ความอร่อยในน้ำพริก
คุณสิริกมล ผู้ที่สืบทอดอาชีพการเกษตรต่อจากบรรพบุรุษรุ่นสู่รุ่น น้อมนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ จนเกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ห่มรัก จนมาถึงทุกวันนี้ ด้วยความสามารถในการเรียนรู้ การถ่ายทอด และใช้ วี อาร์ ไอ โอ Model พากลุ่มวิสาหกิจชุมชนออกจากปัญหาเดิมๆ ที่ประสบพบเจอจนสามารถยืนได้ด้วยตนเองโดยการมองเห็นคุณค่าของไข่เค็ม ไม่เพียงแต่การทำไข่เค็มทั่วไป แต่จะนำมาต่อยอดจนเกิดเป็นไข่เค็มสมุนไพร หมี่กรอบไข่เค็ม น้ำพริกเผาไข่เค็ม ก่อให้เกิดรายได้กลุ่มที่เพิ่มขึ้น ด้วยคุณภาพของสินค้า และบรรจุภัณฑ์ที่ดี พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าผ่านทางสหกรณ์เกษตรท่าม่วง เพจเฟซบุ๊กบ้านไร่ห่มรัก รวมทั้งออกบูธภายในงานต่างๆ ด้วยความทุ่มเทของผู้นำสิริกมล นำพากลุ่มสร้างรายได้กว่า สองแสน บาทต่อปี อันเป็นรากฐานนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างยั่งยืน เพียงแค่เลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาสร้างเป็นสินค้าเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นแห่งบ้านไร่ห่มรัก